สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าสะพายหนังท้องจระเข้ฟอกนิ่มทรงเอามาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน สินค้าเพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุด สวยเรียบหรูดูดี โดดเด่นหรูหราและอลังการมาก รุ่นนี้ผลิตจากหนังท้องจระเข้แบบชนิดพิเศษ น้องเอ๋ใช้จระเข้2ตัวในการจับคู่ ปกตินะคะพี่ๆขาการผลิตกระเป๋าหนังจระเข้1ใบ ท้อง1ผืนเนี่ยเขาก็จะใช้ท่อนบนท่อนกลางท่อนล่างนะคะจระเข้1ตัว ถ้าผลิตกระเป๋าใบเล็กก็อาจจะได้2ใบ แต่ถ้าผลิตใบใหญ่คือได้แค่ใบเดียวแน่นอน แต่สำหรับตัวนี้น้องเอ๋จะสั่งทำเป็นชนิดพิเศษนะคะ ก็คือใช้จระเข้2ตัว ประกบท่อนบน เน้นที่ท่อนบนนะคะ ท่อนบนคือท่อนลายเขมือบซับซึ่งหายากมาก จระเข้เนี่ยลายเล็กๆ และไล่ระดับแบบเนี้ยพี่ๆค่ะคือจะอยู่ท่อนบนคือเป็นบริเวณลายเขมือบซับนะคะ ส่วนบริเวณที่เหลือถ้าเป็นตรงกลางไล่ลงมาไล่ลงมาตรงเนี้ยสเกลหนังเขาก็จะใหญ่ละ ลายหนังเขาก็จะใหญ่ละ ซึ่งมันมีพื้นที่เยอะกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้คือมีพื้นที่น้อยกว่า หายากกว่า แล้วประกบลายเขมือบซับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อันนี้คือสั่งจับคู่ทำพิเศษ ต้องใช้จระเข้2ตัวและคัดเฉพาะด้านบนสุดมาจัดเรียงให้ ได้ลวดลายที่สวยงามและไม่เหมือนใครต้นทุนในการผลิตสูงนะคะพี่ๆค่ะใบนี้ขนาดความกว้างด้านล่างถ้าวัดจาก ขวาสุดถึงซ้ายสุดตรงนี้นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 12.5 นิ้ว ตัวก้นกระเป๋าวัดจากซ้ายสุดถึงขวาสุดจะอยู่ที่ 10 นิ้ว วัดตามความโค้งมนจะได้ 12.5 นะคะ ส่วนสูงอยู่ที่ 7 นิ้วหนา 4 นิ้ว ใบนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทเท่านั้น เป็นลายเขมือบซับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เป็นงานผลิตที่จับคู่หนังลายเขมือบซับใช้จระเข้2ตัวมาใหม่ล่าสุดนะคะ คือการจะจับคู่แบบนี้ต้องมีขั้นตอนในการเตรียมค่อนข้างเยอะนะคะซับในผลิตจากหนังวัวแท้มีสายสะพายยาวให้นะคะ แล้วก็มี ช่องซิปด้านข้างสำหรับช่องซิปด้านข้างนะคะซับในก็จะเป็นหนังวัวด้วย 6,900 บาทเป็นราคาที่ถูกมากค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีต่อไปนะคะ สีดำน้องเอ๋จะใช้งานในลักษณะสะพายให้พี่ๆได้ชม ตัวสายสะพายก็จะเป็นสายหนังจระเข้ปรับระดับได้นะคะ ความยาว พี่ๆที่มีรูปร่างสูงสามารถปรับได้ตามสรีระได้เลย มาต่อกันที่สีดำเขมือบซับนะคะ ด้านหน้าและด้านหลัง หนังจระเข้2ตัวประกบคู่ท้องบนสุดนะคะ ลายสวยมากถ้าพี่ๆสนใจนะคะ แคปภาพแล้วทักแชทได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลย และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลย ใบนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทเท่านั้นถือว่าเป็นราคาที่ถูกมาก ตัวนี้เป็นท้องจระเข้ฟอกนิ่มนะคะ เป็นงานที่ใช้ระยะเวลาในการฟอกนานกว่า 3 เดือนแบบไม่ข้ามขั้นตอนนะคะ นานกว่า 3 เดือนแบบไม่ข้ามขั้นตอนซับใน เนียบมากซับในเป็นหนังวัวแท้นะคะ รุ่นนี้คือใช้งานง่าย เปิดออกได้กว้างล้วงเข้าล้วงออกง่ายดีไซน์สวยเรียบหรูสุดๆเลย ลายเล็กเป็นลายที่หายากนะคะ เพราะว่าลายใหญ่จะมีบริเวณเยอะกว่า ลายเล็กมีบริเวณนิดเดียว 2 ตัวทำได้ใบเดียวค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีน้ำตาลช็อกโกแลตค่ะ มีแค่สีละ1ใบ มีแค่สีละ1ใบ 6,900 บาท มีของแถมให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิม ช่วงนี้ของแถมเป็นปลอกไฟแช็กนะคะ <coughs> สีน้ำตาลช็อกโกแลตเชิญชมค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าเป็นลายแบบนี้ ของแถมช่วงนี้เป็นปลอกไฟแช็กหนังวัวอัดลายจระเข้นะคะ ลายแบบนี้ ที่ยุโรปใบเป็นล้าน คือเขาจะคัดส่วนที่น้อยที่สุดส่วนที่หายากที่สุดมาผลิตให้พี่ๆไปดูลายแบบที่ยุโรป ผลิตได้เลยใบละล้าน2ล้านเป็นลายเล็กทั้งนั้นลายเล็กเนี่ยสำหรับจระเข้สายพันธุ์ไทยถือว่าหายากมากแต่ถ้าเป็นที่ยุโรปนะคะเขาก็จะนิยมลายเล็กเยอะนะคะสวยมากไปต่อกันที่สีสุดท้ายนะคะสีสุดท้ายน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมนะคะเป็นสีเทา สวยเงางามเรียบหรู พี่ๆดูใกล้ๆนะคะจระเข้ที่น้องเอ๋นำมาผลิตให้เป็นงานแบบคัดเกรดไม่มีรอยถลอกปอกเปิกรอยต่อสู้รุนแรงไม่มีงานสวยมากผิวสัมผัสดีมากงานฟอกดีงานตัดเย็บดีนะคะแล้วราคาดีด้วยราคาอยู่ที่ 6,900 บาทแล้วตอนนี้นะคะทั้งฟาร์มทั้งโรงงานสมาคมคนเลี้ยงจระเข้จับมือกันขึ้นราคาพี่ๆรู้ไหมว่าจระเข้ที่ใช้ผลิตรุ่นนี้อายุอย่างน้อยๆต้องมี4ปีค่าเลี้ยงดูเกินหมื่นราคา 6,900 บาทเป็นราคาที่ถูกที่สุดอย่างแน่นอนนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของเวแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ